สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิงช่องอีสานแชร์หวยเด็ดครับ มื้อนี้ครับพี่น้องวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 เนาะพี่น้องผม กับบ่ได้เอาแนวทางมาฝากพี่น้อง หลายมื้อแล้วครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสครับผมเอาหยิบยกแนวทางตัวเลข ฮานอยมัดรวมครับของแม่น้ำหนึ่งมาเล่าสู่พี่น้องฟังอีกคือเก่าครับพี่น้องผม ก่อนสิไปเบิ่งครับก็ขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นำครับผมและก็ถ้าพี่น้องท่านใดครับอยากจะเข้ากลุ่มหวยยี่กี VIP ครับผมพี่น้องบ่ว่าสิเป็นหวยยี่กีหวยฮานอยหวยลาว หรือหวยหุ้นต่างๆครับมีครบครับในกลุ่มหวย VIP ก็สามารถทัก ID ไลน์มาได้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มครับพี่น้องผม มาครับบัดนี้พี่น้องมาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางฮานอยมัดรวมของแอดแม่น้ำหนึ่งกันครับ มื้อนี้ครับแม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด4กับ9ฟัน4พี่น้องผมวิ่งรูด4กับ9ฟัน4พี่น้องตัวจอครับผมมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้มา3หาง3ประตูเด้อพี่น้องเด้อแขนแขนครับผม49 40 90พี่น้อง49 40 90ครับ3โตพี่น้องผมชุด3โตพี่น้องอยู่แถวล่างเด้อพี่น้องเด้อ049ครับ049นี่คือแนวทางของแม่น้ำหนึ่งครับพี่น้องผม สุดท้ายนี่ครับขอบคุณแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับผมพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อที่ผมเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมพี่น้องทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองครับหมานๆปังๆกับตัวเลขในมื้อนี้ครับพี่น้องผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นก็สิเอาแนวทางมาฝากมาเล่าสู่พี่น้องฟังอีกคือเก่าครับสวัสดีครับ